สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับกุญแจสแกนลายนิ้วมือตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้ ใครที่ขี้ลืมนะครับลืมกุญแจบ่อยๆนะครับเอาตัวนี้ไปครับสามารถ ช่วยได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีคู่มือข้างในนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ การใช้งานนะครับง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับกุญแจสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้นะครับข้างในก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งนะครับพอชาร์จเต็มปุ๊บไฟที่ชาร์จดับปุ๊บนะครับก็จะอยู่ได้2 ปีเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ หัวชาร์จก็ธรรมดานี่แหละครับเกี่ยวกับที่ชาร์จโทรศัพท์หรือว่า USB นะครับปลั๊ก USB อะไรอย่างนี้นะครับตัวแม่กุญแจก็ แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับสแกนได้ถึง10ลายนิ้วมือเลยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับตัวนี้ครับสามารถชาร์จ สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับกุญแจสแกนลายนิ้วมือตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับภายในนะครับไม่เหมาะกับการ ใช้ภายนอกนะครับซึ่ง ตากฝนไม่ได้นะครับไม่แนะนำให้ตากฝนนะครับจะล็อกกระเป๋าล็อกประตูบ้านหน้าบ้านนะครับที่อยู่ภายในบ้านนะครับหรือว่าตู้อะไรต่างๆได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ล็อกลายนิ้วมือนะครับก็คือนิ้วไหนก็สามารถสแกนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ตั้งค่าลายนิ้วมือกันนะครับเราจะใช้นิ้วชี้นะครับเป็นนิ้วหลักนะครับนิ้วแรกนะครับนิ้วนี้จะเป็นนิ้วแอดมินนะครับควบคุมลายนิ้วมือทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะ add นิ้วอันอื่นนะครับก็ต้องผ่านนิ้วนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับปลดล็อกกุญแจก่อนนะครับแล้วก็แตะค้างไว้ประมาณ3 วิ นะครับให้ไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วมือนะครับ แตะเพิ่มอีก10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะได้ยินเสียงตี๊ดยาวๆนะครับถ้าขึ้นสีแดงเราไม่ต้องตกใจนะครับเราก็แตะไปเรื่อยๆจนกว่าจะดังตี๊ดยาวๆนะครับพอตี๊ดยาวๆเสร็จปุ๊บก็คือ จำค่านิ้วมือแล้วนะครับ นี่นะครับปลดล็อกนะครับ จะเอานิ้วอื่นมาไม่ได้เลยนะครับถ้านิ้วอื่นมาแตะ จะไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ จะปลดล็อกได้เฉพาะนิ้ว ที่เราตั้งค่าไว้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มนิ้วที่2กันนะครับจะเป็นนิ้วเราเองหรือว่านิ้วคนในครอบครัวก็ได้นะครับ นิ้วเราจะเป็นนิ้วหลักนะครับต้องปลดล็อกกุญแจก่อนนะครับ นี่นะครับพอปลดล็อกกุญแจเสร็จปุ๊บนะครับ เรากดค้างไว้นะครับอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นนิ้วคนในครอบครัวนะครับหรือนิ้วคนอื่นนะครับ ค้างไว้ให้สีน้ำเงินขึ้นนะครับ สีน้ำเงินขึ้นมาแล้วนะครับให้ปล่อยมือออกแล้วเอานิ้วแอดมินนิ้วหลักนะครับมาแตะครั้งหนึ่งนะครับ สีเขียวจะกระพริบใช่ไหมครับ และนี้เราก็แตะอีก10 ครั้งเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตีดยาวนะครับสำเร็จนะครับถ้าขึ้นสีแดงไม่ต้องตกใจนะครับก็แตะไปเรื่อยๆจนกว่าจะดังตีดยาวๆเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้คนปลดล็อกเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับ2 นิ้วแล้วนะครับ ถ้านิ้วคนอื่นที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับที่ไม่ได้มา ตั้งค่าใส่ก็จะปลดล็อกไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ จะปลดล็อกได้เฉพาะนิ้วที่เราตั้งไว้แล้วเท่านั้นนะครับเราก็ทำแบบเดิมนี่นะครับวนไปจนถึง10 นิ้วนะครับ วิธีการตั้งค่าง่ายๆของกุญแจสแกนนิ้วนะครับหมดปัญหาเรื่องลืมลูกกุญแจนะครับ ใช้งานง่ายๆ วิธีการล้างข้อมูลนะครับจะต้องเป็นนิ้วแอดมินเท่านั้นนะครับถึงจะล้างข้อมูลได้นะครับนิ้วแอดมินก็คือนิ้วหลักนะครับที่เรา ลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ วิธีการปลดล็อกก็ง่ายๆครับ ปลดล็อกออกก่อนนะครับแล้วทีนี้ เราแตะค้างไว้ จนไฟสีแดงตรงนี้ขึ้นนะครับ ไฟสีแดงขึ้นแล้วเราเอานิ้วแอดมินนะครับมาแตะค้าง แค่นี้นะครับก็จะเป็นการล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับซึ่งนิ้วอื่นจะไม่สามารถล้างได้นะครับจะต้องเป็นนิ้วหลักเท่านั้นนะครับที่ล้างข้อมูลทีนี้เราเอานิ้ว ไหนก็ได้นะครับต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะนิ้วใดก็สามารถทำได้เพราะว่าจะเป็นค่าโรงงานนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ กุญแจลายนิ้วมือนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ